นี่ครับครูเอกำลังตำน้ำพริกนะครับนี่เอ้า
เอา
อีหยังบักอันนี่
เอาแล้ว
รู้ซึ้งไป
เอ้ามึงมาเตะของกูได้ยังไง
เออ
รู้ซึ้งไป
โอ
โอ้เหตุไร
้ย
รู้ซึ้งไป
รู้สึกอีหยัง
เฮ็ดของกูเขาได้แมันบ่
โอ้ยเปลี่ยนหมดเลย
จานยศ
เซ็งเลย
โอ
ไปเหยียบหมูลุงโทนี่ก็ยังเหยียบได้
้ย
เออข่อยเหยียบหนูเจ้าบ่ได้บ่
บอกกั บอกกูรีวิวอยู่แหมบักอันนี้แหม
แนวกินแนวอยากไหม
โอ้ยกระเด็นกระเด็นไปหมดเลย
เข้าใจแนวกินแนวอยากของลุงโทนี่อะแนวกินแนวอยากบ่ถามดู
หมู
อ๋ออันนั้นมันเป็นคอนเทน
แห่งตัวใหญ่กว่านี้
ต์
มันบ่เกี่ยวดอกหมูตัวใหญ่กว่านี้อันนี้หนูตัวน้อยกว่านี้อีก
หมูตัวใหญ่กว่านี้
อันนั้นมันคอนเทนต์เนาะ
มันโอ้ยบ่าวอุดรมึงเห็นอีหยังนะก็กูถ่ายคลิปอยู่แหมถ่ายคลิป
เออ
เอ้า
มึงเข้าใจว่ากูถ่าย
ที่ลุงโทนี่ยังเฮ็ดได้เอ้า
รู้ตอนนี้ก็แล้วบ่ได้ถ่ายคลิปอันนั้นมันคือคอนเทนต์
ว่าจั่งใดเอ้า
เออ
บ่คอนเทนต์บ่คอนเทนต์อันนี้คอนเทนต์คือกัน
ผมบ่ไหวคือกัน
เออคอนเทนต์คือกัน
เอากับบักเอมันก็ตำมันนี่อยู่กูก็
เบิ่งดู
จังสิทำเป็นเสียใจอย่า
ลังสิลก
กำลัง
มาเว้า
สิได้ไปเฮ็ดแนวกินนี่โอ้
โอ้ยเศร้าเศร้ามึงเศร้าเลยจักแม่นเฮ็ดอีหยังกันเว้ย
เศร้าเลย เบิดอารมณ์
เศร้าเศร้าบ่าวอุดรมึงเฮ็ดจังซี่มึงบ่ต้องมานี่ครับกับกูเลยบ่ต้องมา featuring กับกูแล้วก็บ่ต้องมาอีหยังกันเลยบ่ต้องถ่ายเศร้าตั้งแต่มื้อนี้ขอ
เอาเครียดแท้บ่นี่
บ่เอมึงเอาเข้าบ้านแล้วก็ไล่มันกลับบ้านไปเลย
เครียดแท้บ่นี่
ไปไปไปหนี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 
ไล่ มันกลับบ้านไปเลย
เครียดแท้บ่นี่
สู้ไปสู้สองคน
เฮ็ดหยังแม่งบ่คู่หูเรียงหูแล้ว
เอาคือเตรียมกันอยู่แหมให้เตรียมกันก่อนแม่นบ่
มึงบ่มึงเล่นน่ะมึงต้องเข้าใจในการเล่นแน่บ่แม่นว่า
จานยศ เอาคือว่าเตรียมคือเฮ็ดคือของลุงโทนี่น่ะแหม
มึงบ่ได้บอกกูได้ล่ะกูก็ถ่ายคลิปของกูอยู่
เอา
เออน่ะ
ถ้าบอก
เจ้าเล่นมันสมบทบาทเกินไป
ก่อนก็สิหนีอยู่
มึงมาเตะได้ยังไงเนี่ยแม่งโอ้
เกือบ
แต่มื้อวานเนี่ยคลิปปลาไหลก็เฮียข่อยก็ต้องเทปลาไหลออกก่อน
โห
เออ
เฮ็ดอะไรออกก่อน
แล้วก็อยู่ในจานเอออันนั้นคือเฮาเตรียมเจ้าน่ะเฮ็ดบ่
อันนั้นมันคือยังการเตรียม
อันนี้เบิ่ง
ถูกเจ้ามาเตะ
อันนี้หนูเป็น
ดูนี่
หนูเตะหยัง
ตัวโตมึงโอ้โหเตะของกูปิว
ข่อยคนมักเฮ็ดกับข้าวแล้วเจ้ามาเฮ็ดแบบนี้น่ะโอ้โหย
เอาเครียดแท้
เข้าใจอยู่ว่า
เบิ่ง
บ่นี่
อยากสิได้คลิปอะแต่ว่าเฮ็ดจังซี่บ่ถึกมึง
จริงๆเขาเตะหลอกๆไป
เครียดแท้บ่นี่
บ่
ตัดต่อเอาก็ได้เด้อ
ของข่อยน่ะเตะหลอกเจ้าน่ะเตะ
เศร้า
เออ
อีหลีเบ้าดอนเจ้ามาเฮ็ดแบบนี้บ่ดี
ไปมึงกลับบ้านมึงไป
ไปไป
เอาบ่ให้เครียดอีหลีบ่
ไปกลับบ้านไป
ไปไปไป
เครียดแล้วลูกพี่เราเครียดแล้ว
ของกินอันนั้นข่อยเตรียมกันกับเฮียข่อยเทปอะไรออกก่อน แล้วมันเหลือแต่จานเปล่าดอกข่อยจังกล้าเตะอันนี้เจ้าเตะของแท้เลยบ่ดีเฮ็ดแบบนี้บอกเลย
เอา
ไปไป
ไปไปนี้เศร้าเนี่ยปิดประตู
ทะเลาะอะไรกัน สงสารไม่มี
ไปเลย
ทะเลาะอะไร
กลับไปเลยเบาบักเบาดอนกลับไปเลยมึงผู้เดียว
ไป
เอามีอะไร
อีนั่นจะกลับไปเลยอีนั่นน่ะไปเลย
อิหยังวะ ผมว่าเตรียมกันตอนแรกน่ะ
เอา
โอ้อิหยังวะ
ก็เรียกมากินน่ะ ได้กินอะไรอ่ะ
กินหยังเขาเตะเมื่อกี้เนี่ยกล้ากินอยู่บ่เตะของอยากของกินแม่นแนวอยู่บ่ เขาเฮ็ดคลิปเขาก็เตรียมกันว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้ เตรียมก็เตรียมอยู่
ไปกลับบ้านมึงไปยังวะ
เฮ็ดคักเฮ็ดแน่โพด
ยืนหาจะแตกบ่ เฮ็ดเล่นบ่หูเรียงหูแล้วคุยเอ้ย
ไปไป
ไปไปไปสาวอุดรไม่ขี่อยู่ใส่เดินเมื่อน้ำ
เอาเครียดแท้ที่อีหลีบ่นี่
ไป หนี
เขาเตะเขาเตรียมกันเจ้าของเขาเตะของแท้
เอเอาไปล่างไหมไปหนีมึงไงไป เศร้าไปส่งมาไทยกับกูอีกพอ
กินแล้วเซ้ง
เล่นบ่หูเรียงหูแล้ว
กินแล้ว
เอาทีมงานเดียวกัน
เฮ็ดบูฮูเรื่องหูเล่าเลย
เฮียก็โกรธอะไรขนาดนั้น
ไปเมื่อเศร้าไทยเถอะนะไป เมื่อก็ได้
เอิ้นเอาสาวอุดรน้ำขี่อยู่ตรงหน้าน่ะ